ไทยแลนด์เตรียมจัดใหญ่ไม่ไว้หน้าใครในเอเชีย ผู้จัดงาน Tomorrowland คอนเสิร์ต EDM อันดับหนึ่งของโลก เตรียมปักหมุดจัดงานที่ชลบุรีในปี 69 เป็นข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลก เพราะเทศกาลนี้จะจัดที่เมืองไทยเป็นแห่งแรกของเอเชีย และคาดว่าจะมีผู้คนจากทั่วโลกเข้าร่วมงานมากกว่าแสนคนตอกย้ำว่าไทยแลนด์คือดินแดนคอนเสิร์ตและอีเวนต์อย่างแท้จริง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวไปนี้เองนะครับ เมื่อชาวต่างชาติเขาได้รับรู้เรื่องนี้นะครับ ว่า Tomorrowland เนี่ยจะมีการมาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยของเราในปี 2569 เนี่ยก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับ เท่าที่ผมไล่ดูเนี่ยคือเป็นพันๆคอมเมนต์นะครับในแต่ละโพสต์ที่สำนักข่าวหรือเพจต่างๆเนี่ยเขาเอาไปลงเรียกได้ว่าคอมเมนต์เนี่ยเยอะจริงๆแต่ผมจะขอมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่านะครับวันนี้อย่างความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้บอกว่าประเทศไทยคือจุดหมายปลายทางแห่งความสนุกสนานแห่งใหม่ความคิดเห็นต่อมานะครับเราจะจองตั๋วได้ยังไงครับความคิดเห็นต่อมาก็ยังมาถามหาตั๋วอีกนะครับโดยบอกว่าจะเริ่มจำหน่ายตั๋วเมื่อไหร่